กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมครับกราบสวัสดีกันในยามค่ำคืนครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ คลิปนี้นะครับผมครับ เป็นสูตรสิบบนสิบล่างครับผมครับ เข้ามาแล้วสิบเอ็ดงวดรวดครับผมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดงวดรวดนะครับผมครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนที่ตามงวดที่ผ่านมาก็ สวยงามครับผมครับ สูตรก็ไม่ยากครับผมครับ ใช้หลักหมื่น ลดหนึ่ง เพิ่มหนึ่งครับผมครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ ฝากกดติดตามช่อง สัญญานักแสวงโชค อีกสักช่องหนึ่งนะครับพอดีเมื่อวานผมเพิ่งเปลี่ยนชื่อช่องนะฮะจากสัญญาไก่ย่างเป็น สัญญานักแสวงโชคนะครับ คือ ก่อนหน้านี้ผมเรียกตัวเองว่านักแสวงโชคนะครับ แล้วผมชอบชื่อนี้มากนะฮะผมก็เลยเปลี่ยนจากสัญญาไก่ย่างเป็น สัญญานักแสวงโชคเพราะว่าโดยส่วนตัวผม ชอบ ซื้อลอตเตอรี่นะฮะ เออลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ ก็ซื้อหลายใบนะฮะ งวดที่ผ่านมาซื้อไปยี่สิบกว่าใบนะฮะ หวังจะถูกเลขท้ายสองตัวนะฮะ แต่สี่ห้าผมหาซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าผมซื้อหลังๆแล้วนะฮะ ก็ซื้อ หวังจะถูกเลขท้ายสองตัวนะฮะแต่ โชคดีนะฮะ อ่า ผมทำ เอ่อ นี่ดีกว่า นี่นะฮะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะฮะ หกสองศูนย์ก็ได้มาสองใบฮะ พอเป็นทุนงวดหน้านะครับผมครับอ่ะ ไปเรื่องของเราครับผมครับ ก็ฝากกดติดตามช่องสัญญานักแสวงโชคอีกสักช่องหนึ่งนะครับผม ฝากกดติดตามช่องสัญญานักแสวงโชคอีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับ เอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับก็จะพยายามนำข้อมูลดีๆมานำเสนอพี่น้องนะครับผมครับ กับขอบพระคุณหลายๆครับ นี่นะครับเดินทางมาแล้วสิบเอ็ดงวดรวดนะครับผม แล้วสูตรเรานะครับใช้หลักหมื่นนะฮะ ลดหนึ่งเพิ่มหนึ่งนะครับ งวดนี้หลักหมื่นก็คือ เลขเก้านะครับผมครับ เลขเก้า ลดหนึ่งก็คือเลขแปดนะครับ ลดหนึ่งก็คือเลขแปดนะฮะ นะฮะ เก้าลดหนึ่ง ก็คือเลขแปดนะครับ เก้า เพิ่มหนึ่ง ก็คือเลขศูนย์นะครับ ครับ เก้า ลดหนึ่งก็คือแปด เก้าเพิ่มเป็นหนึ่งก็คือศูนย์นะครับ งวดนี้เราคำนวณได้ตัวเลข แปดกับศูนย์นะครับผมครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่การ คำนวณ ตามสถิติของตัวเลขเท่านั้นนะครับผมครับ เพียงแค่แนวทางนะครับผมครับ ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มานะครับ ไม่สามารถทราบได้ว่าสูตรเขาจะเดินต่อหรือไม่นะครับผมครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณ นะครับ คำเตือนครับผมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ก็ พี่น้องก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับ ก็ฝากกดติดตามช่องสัญญา นักแสวงโชคนะครับผมครับ อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมล่างสองตัวมาหนึ่งตัวผมอยากนำเสนอมากๆครับผมครับ กับขอบพระคุณหลายๆครับผมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ